สวัสดีครับ เรามาพูดถึงเกี่ยวกับงานเชื่อมอุตสาหกรรมนะครับ ที่เป็นลวดเชื่อม mix ซี โอ ทู นะครับ ลวดเชื่อมที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นม้วน สิบห้า กิโล แล้วก็แบบถัง สองร้อยห้าสิบ กิโล หรือ ห้าร้อย กิโลนะครับ ในวันนี้ก็คือว่าเราจะนำเสนอในเรื่องของตัวเครื่องที่ไว้สำหรับในการต่อลวดเชื่อม สามารถนำมาต่อชนในลักษณะ butt weld นะครับ ก็คือให้ลวดเชื่อมอันใหม่กับลวดเชื่อมอันเก่าเนี่ยติดกันนะครับ ลวดถังเนี่ยเวลาใช้งานทั่วไป หรือว่าลวด mix ซี โอ ทู ใช้งานทั่วไปนะครับ เวลาเราใช้เสร็จแล้วจะมีเศษหรือมีลวดค้างอยู่ในตัว roll ของลวด ซี โอ ทู นะครับ ในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่เราจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ โดยการที่เรานำมาต่อกับลวดม้วนใหม่นะครับ เพื่อลดต้นทุนในการทิ้งเศษเหล็ก หรือว่าเศษลวดที่ตกค้างจากตัวลวดถัง หรือว่าลวดม้วน ซี โอ ทู นะครับ เครื่องต่อลวด SPEEDARC นะครับ ใช้สำหรับในการต่อลวด diameter ตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง สองจุดศูนย์ มิลนะครับ ได้ทั้งเหล็กและก็สแตนเลสและก็อลูมิเนียมนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้ก็คือสามารถที่แล้วก็เคลื่อนย้ายไปทางหน้างานได้เลยนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบสาม กิโลนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้าร้อยสิบ วี เอ นะครับ ก็จะมีเป็นตัวหัวจับนะครับ ลวดเชื่อมนะครับ แล้วก็ทำการต่อลวดติดเข้าหากันนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเป็นตัวสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็มีโหมดให้เลือกอยู่สองโหมดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น volume ปรับ timer นะครับ หรือว่ากระแสนะครับในการต่อลวดนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็คือหัวจับเนี่ยจะมีสองขนาดให้ใช้นะครับ ก็คือจะมีไซส์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อยู่ด้านในแล้วก็ด้านนอกก็คือจะเป็นไซส์ สองจุดศูนย์ มิลนะครับ ส่วนในตัวของเครื่องก็จะมีตัวนี้ปรับ pressure ก็คือในในแรงกดของตัวบังคับลวดนะครับ ตัวนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางที่มีลูกบิดตัวใหญ่ก็คือจะเป็นตัวแรงกดลวดนะครับ ในขณะที่ลวดทำการอาร์คหรือต่อกันแล้วครับ แล้วก็ต่อมาก็คือในส่วนของตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กดนะครับทำการสตาร์ทนะครับ ให้เครื่องทำงานนะครับ แล้วก็ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำการใช้ลวด ซี โอ ทู นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับแล้วก็ทำการใส่ลวดนะครับ ให้อยู่ในร่องในนะครับ ระยะกึ่งกลางของลวดนะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับหนึ่งข้าง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือทำเหมือนกันเลยนะครับ เอาปลายลวดทั้งสองฝั่งชนเข้าหากันนะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการปลดล็อกตัวนี้นะครับ เพื่อที่สถานะรอการจ่ายกระแสไฟนะครับแล้วก็ต่อมาด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ เราจะปรับในโหมดของตัวต่อลวดนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเริ่มต้นในการกดสวิตช์นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ปลายลวดเนี่ยอาร์คเข้าติดกันครับ เริ่มเลยนะครับ อ่า ครับ แล้วก็ต่อมาเราก็ทำการปลดนะครับ ปลายลวดนะครับสองฝั่งจะติดกันแบบนี้นะครับเหมือนจะเป็นสามแฉกนะครับเป็นอันเสร็จนะครับในการต่อลวดขนาด หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบลวดขนาด หนึ่งจุดหก นะครับทำเหมือนเดิมนะครับก็คือเอาปลายลวดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตั้ง ระยะกดออกก่อนนะครับ ให้ดูกึ่งกลางนะครับแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับทั้งสองฝั่ง กึ่งกลางแล้วก็ล็อกครับ แล้วก็ กดสวิตช์นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ปลดนะครับ นี่ครับ สแตนเลสก็จะมีสามแฉกแบบนี้นะครับติ่งก็จะใหญ่ ถ้าเราต้องการการซึมหรือการหลอมละลายเยอะก็ให้ปรับมา เบอร์สามหรือเบอร์สองก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา ต้องการติ่งที่เล็กลงหรือว่าหรือว่าบางลงเนี่ยให้เราตั้งอยู่ที่เบอร์สี่ขึ้นไปนะครับเบอร์ห้าเบอร์หกก็ได้นะครับ อยู่ที่ขนาด diameter ของลวดที่เราใช้นะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการทดสอบกันนะครับว่าเราทำการเจียติ่งออกหรือว่าเม็ดที่อาร์คออกเนี่ยแล้วนำมาใส่ในตัว Contact Tip เนี่ยจะใส่ได้ไหมนะครับอันดับแรกก็คือเป็นลวดขนาด หนึ่งจุดสอง มิลนะครับลวดก็จะผ่านได้พอดีนะครับจะไม่ติดนะครับครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับต่อมาแล้วก็มาลองที่ขนาด หนึ่งจุดหก นะครับที่เป็นลวดสแตนเลสนะครับนี้เราก็ทำการเจียติ่งเรียบร้อยนะครับใส่กันเลยนะครับ อันนี้จะเป็น หนึ่งจุดหก นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเครื่องต่อลวดนะครับติดต่อทาง ไลน์ แอดหรือว่าบริษัทแหลมทองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ